ดราม่าหนัก สาวแชร์ได้บัตรฟรี ถ่ายรูปหลังเวทีกับมาร์คต้วน แฟนๆถามหาความเหมาะสม เรียกว่าร้อนระอุในโลกออนไลน์สำหรับเรื่องราวของหญิงคนหนึ่งที่แชร์เรื่องราวในโซเชียลมีเดียที่บอกว่าเธอได้บัตรเข้างาน Pull Up Mark Tuan Fan Meeting in Thailand งานแฟนมิทติ้งของมาร์คต้วน สมาชิกวง GOT7 แบบฟรีๆ จากครอบครัวของมาร์คต้วนเอง และเพื่อนของมาร์คต้วนยังพาไปถ่ายรูปกับมาร์คต้วนถึงหลังเวที เป็นการส่วนตัวอีกด้วย ซึ่งจริงๆ แล้วงานนี้เป็นที่ทราบกันดีว่าบัตรเข้างานค่อนข้างหายาก และขายหมดไปอย่างรวดเร็วแม้ว่าจะเพิ่มรอบเป็น 3 วันก็ตามค่ะ แต่กระนั้นก็ยังมีช่องทางในการรับชมผ่านออนไลน์ ดูสดไปพร้อมกับคนในฮอลล์ได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งเธอได้เล่าถึงเหตุการณ์เมื่อวันเสาร์ที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมา ที่ครอบครัวและเพื่อนของศิลปินมาร์คต้วนสมาชิกวง GOT7 มาเป็นลูกค้าที่ร้านของเธอที่จตุจักร เธอเข้าไปทักทายและแสดงตัวว่าเป็นอากาเซ่ หลังจากที่ได้พูดคุยกันสักพัก คุณพ่อของมาร์คต้วนทราบว่าเธอไม่ได้ไปงานแฟนมิทติ้งของมาร์คเพราะไม่มีบัตรเข้างาน จึงขอให้เพื่อนของมาร์คที่อยู่ด้วยกันในตอนนั้นหาบัตรเข้างานให้เธอทำให้เธอกับเพื่อนได้รับบัตร VIP ในโควต้าของบัตรครอบครัวของมาร์คและเข้าชมงานในเย็นวันนั้นทันที และเมื่องานจบเพื่อนของมาร์คยังเชิญให้เธอเข้าไปพบ และได้ถ่ายรูปกับมาร์คที่ห้องแต่งตัวหลังเวทีอีกด้วยค่ะสำหรับเรื่องของบัตร VIP แฟนๆหลายคนมองว่าเป็นสิทธิ์ของครอบครัวและเพื่อนของมาร์คที่จะมอบบัตรในโควต้าสำหรับคนในครอบครัวของศิลปิน ให้กับใครเท่าไหร่ก็ได้ เพราะไม่ใช่ในส่วนของการซื้อบัตรขายตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่ประเด็นที่แฟนๆจำนวนมากวิพากษ์วิจารณ์กันคือ เรื่องของการพาแฟนคลับเข้าไปหาศิลปินถึงห้องแต่งตัวด้านหลังเวที โดยแฟนๆมองว่าเป็นการมอบอภิสิทธิ์ให้กับแฟนคลับคนหนึ่งมากเกินไปหรือไม่ ในเมื่อแฟนคลับคนอื่นๆซื้อบัตรเข้ามาชมงาน ได้พบได้เจอศิลปินบนเวทีแบบจำกัดการเข้าถึง จำกัดเวลาและทำทุกอย่างถูกต้องตามกติกาทุกอย่าง นอกจากนี้กับแฟนคลับคนดังกล่าว เป็นแฟนคลับคนหนึ่งที่ได้พบกับครอบครัวและเพื่อนของมาร์คก่อนเริ่มงานไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น การพาเข้าพบศิลปินเป็นการส่วนตัวจึงมีข้อกังขาถึงเรื่องของความเป็นส่วนตัว และความปลอดภัยของศิลปินอีกด้วย แฟนๆจึงตั้งคำถามเกี่ยวกับการทำงานของเพื่อนของมาร์คที่เป็นทีมงานดูแลมาร์คในฐานะศิลปินโดยตรงค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ทางด้านของคุณแม่ของมาร์คได้โพสต์ทวิตเตอร์อธิบายว่า เรื่องการให้บัตรฟรี เธอไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายจิตใจของแฟนเพลงคนไหนเลย เธอได้พบกับผู้หญิงกลุ่มนี้ และมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นระหว่างพวกเขา ในส่วนของบัตรที่ให้ไปเป็นบัตรของคนที่มาไม่ได้ คุณพ่อของมาร์คจึงเชิญผู้หญิงกลุ่มนั้นมาดูแฟนมิทติ้งด้วยกัน พวกเธอจึงมีสถานะเป็นแขกของคุณพ่อคุณแม่เองค่ะ แม้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวและเพื่อนของมาร์คกับแฟนคลับคนดังกล่าว ไม่ได้มีการเล่าลงรายละเอียดอะไรมากนัก ว่าสนิทกันมากขนาดไหน แต่จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้แฟนๆ มีข้อสงสัยถึงความเหมาะสม และข้อกังวล ว่าหากมีกรณีเช่นนี้เกิดขึ้นอีก อาจมีผลกระทบจากการจัดงานของศิลปินครั้งต่อๆไปในอนาคตได้ จึงมีการผุด #DNA Apologize to Ahgase ใน Twitter ค่ะ และต่อมา DNA ก็ได้ออกมาขอโทษแฟนคลับ หรือเหล่าอากาเซ่กับเหตุการณ์ในครั้งนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ